โอ้ยคันตา
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รัก
โอ้ยจะเป็นอิหยังเข้าตา
คือเก่าจ้าเวลาเดิมจ้าเวลาเที่ยง
นี่อยากเบืองใครเสีย
ตำเมียงพี่น้องตำเมียงเอาคือเท่หน่อยแต่ค่ะ ตำเมียงต้มกบค่ะต้มกบ เคยกินบ่ต้มกบพี่น้องป้องไป เนี่ยเบิ้งหน้าตามันจ้ะ มื้อนี้ โอ้เป็นตาแซ่บ โอ้เป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง ซิมให้เบิ้ง
เบิ่งว่าหยัง
อืม
นายมากินต้มกบนาย
โอ้ยแซ่บ อะไรกินข้าวอย่าเปิ้นครับดูเอา
อืมแก้วบ่ทันน่ะจำเนี่ย
กิน ตำเมียงค่ะเจ้าเดิม ตำเมียง
กินหวานกิน
เมียงว่าซึ่งไข่
กินเนาะ
เมียงข้าบ่ มะกล้วยก็มีจ้าบักกล้วยก็มีพุ่น มาจ้า เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ โนท็อปตัวตัด
มาแม่ออกได้มาแม่มากินต้มกบแม่หวานเอามาให้นี่มา
เขาบอกกินกบ
ส่งกิ๊บไปมันทีมนะมันตัว
เขาเย็ดแต่เมื่อคืนนี่
มาเด้อมาเด้อแซ่บเด้อ
มาจ้าต้มกบไว้ร้อนมาก
เอาเด้อเด้อ
เป็นไดตำเมียงแซ่บบ่กะว่า
อ้าวแซ่บแต่ต้มกบแม่
อ๋อ
กะว่าแซ่บบ่เมียงเฮา
โอ้ยบ่ได้ท่านได้กินเมียงนะ
มันต้มกบบ่เอานั่งนี่ยามมามาเห็นน่ะกล้องนำกันนี่
ว่าสิตำไปขายแล้วมั้ง อืม
เข้ากล้องได้เฮา
นายนายมาแม่
เอาเสียไปเบิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะเพื่อคิดฮอดเห็นว่ากระไดยามมา เอาอย่าหยับไปบ่เห็นกล้องนั่นนั่นอย่าไปนะ
อืม
อ๋อเห็นอยู่แม่
แม่จะมันอ้วน
บ่เห็น
สินั่งนี่เนาะ
จะมันอ้วนเนาะเขาสิว่าสิ
ยับมานี่ ตู้เจ้ากินซ้อนน้อยเสียเปรียบนี่ละซ้อนสดต้มกบสัน
<laughs> ยังก็บ่คัก
มันบ่คักเลยมันแซ่บ
โอ้สิสมัครตายหรอก
เมื่อวานนี่ก็จมเรื่องซ้อนตัว มื้อนี้ก็ได้เลยได้ซ้อน อืมแซ่บเนาะ
ไอ้วันบ่มาก็บ่ได้
สุดยอด
ฮะ
กินดอก
ข้าวต้องห่อติ เมี่ยงแม่
อืม
อ้าวนี่
โอ้ยแซ่บบ่กล้วยกินนำติ
แต่ว่าบักมี่แห้งแซ่บกว่ากล้วยบักมี่แบบเฮาตำเฮาซุปน่ะ
โอ้ นั่นแม่บักมีน้อยตัวน่ะ
ปาดดีๆแช่น้ำบักนาวแห้งกรอบแห้งแซ่บบ่มีหยางบ่เหนียวเลย
ว่าแต่มันกินบ่หลายติล่ะ เออเดี๋ยวบ่ได้แช่หยังแล้วมาเป็นหยาง
อืมเอาใส่ด้วย
อืม
<laughs> ด่วนๆ
โอ้ย
แซ่บบ่แซ่บตำฟ้าวๆย่านมีไงสากินต้มกบเนาะ
อืม แซ่บแซ่บ
เอาแม่นายเอาแม่มากินตำต้มกบ
โอ้ยแม่นแล้วดูเอิ้นคนได้พี่น้อง
อืม
ต้มกบแม่บัน
ปีนั้นลงไปเบิ่งเนาะย่าเลาว่าสำบาย
อืม อืม
บ่เฮ็ดหยังเฮ็ดแนวกินอยู่รวดมือข่อยบ่ออกจากครัวอันนอนผู้หนึ่งมาเพิ่นเฮ็ดนอนมาเฮ็ดอยู่สุดห้วย
อืม คักเนาะ
เออนางก็โอ๊ยว่า
ไปแม่ครัว แซ่บละ
มาสร้างได้กบมาต้มแต่ละวัน
ปีย่าเลาเสียนั่นแม่ย่าโบเพิ่นไปนำเนาะ
อืม สูตรมัน
ปิ้งเห็ดบัดตะป่นเห็ดระโงก
อืม อืม
มันมาแต่วัดแล้วเด้อตั้งแต่หีบเขาเอาไปเบิดบ่ยังเลยแต่มันเอาเกงบ้านก็ได้ห่อเบิดซุแนว
ห่อเบิดวะ
ห่อเบิดซุอย่าง
เอานี่
อืมบ้าน
เนื้อมัน
อันนั้นน่ะอิหยังเกาะอัน
ว่านี่ออกต้นน้ำพริกเฮาบ่กิน
เฮ็ดแกงไว้
อืม
เขาก็ตักเอาใส่ถุงไผถุงมันพวกแม่ครัว
ไว้เอาแน่นั่นสมอ
โอ้ยเอาแฮ่งๆกว่าบ้านเราอืม
เอา กินเป็นโตนี่แหละโลด
อืม
เอากันได้อพี่น้องขาดีดมันก่อนเนี่ย
พ่อพ่อพ่อ
<laughs>
เอาขาดีดมันก่อนแซ่บแซ่บ
แม่ตำเมียงก็มีบาน
ใส่ตู้เย็นไว้บ่เป็นหยัง
บ่
อืมมะขามก็ต้มเอาแล้วเนาะ
แม่บ้านบ่มาก็ว่ากินต้มกบ
ถ้าโอยมันแบบคักพอแบบแซ่บอันนี้สดข่าเด้นี่สดเมี่ยง
คือไปได้กบมัน
มะขามมะขามส้มแม่นแซ่บครับผม
อืม
คือไปได้กบ
เขาซื้อเขามื้อเช้าครึ่งโล
เอามันคือติด
กบเพิ่นเอามาให้นำแหน่บ้านยังหลายโตอ้ยู่
โอ
อืม
อืมมื้อเช้าเขาไปผักขาดในไก่นำมาให้เขาสิออมมื้ออื่น
บัก
แฮ่งแซ่บออมใส่ผักขาดกับบักหอย
อากาศเนาะ
อืม
ผักขาดมันบ่เฮือนแห้งได้ไงมันบ่คือโพนน่าจะอดจักสิเด้ผักขาดน้อยนะเนาะ
แม่น อืม
มันนัวผักขาด
ขาดน้อยบ่
เออเพิ่นเอามาจากบ้านเพิ่นจักไกมาแต่เขมราฐ
อากาศน้อยมันแซ่บ เขมราฐเนาะ
บ้านเขา
บ้านเพิ่นฝั่งลาว
อืม
ก็ปลูกไว้บ่
อืมเป็นเนินไปเพิ่นเอามาขาด
อืมแซ่บ อืมเออตัวเราก็ปลูกก็ได้นะ
อืม
ผักขาดมันมักแห้งๆเด้มันจั่งหืน
คันเรามาปลูกหม้องแห้งตายไวต้องหาหม้องชุ่มๆงั้นจั่งซั้น
มันมักซุ่มอยู่ติ
อืม
อืม
ตะกี้มันสิอึดเนาะผักขาดเนาะบ่มี
เอาตำเมี่ยงแซ่บซั่นพี่น้อง
ตำฟ้าๆเด้
บ่เผ็ดพร้อม
ตะกี้ตำไปขายมีแต่เพิ่นพ่อเพิ่นแหล้วซิมให้ข้อยบ่ซิมจักเทื่อเพิ่นว่าข้อยซิมบ่ได้รสคือเพิ่น
อืม
ก็บักสายมันตำมันซิม
ซ่าๆเนาะ
อืม
ออกสายซ่าๆ
แซ่บ
เห็นเอาอยู่
อ้อใส่ข่าพร้อมเด้อนี่
ใบยมก็แซ่บ
อืมเออใบยมน่ะมัก
อืม
พี่น้อง
แต่มันงามเนาะอันเขาเนาะว่ามันเหลื่อมๆอือข้าวเจ้าสองสอบมาเปิดเบิ่งแฮ่งงามมาหั่นแหมมันฮอกไปแล้วนะเพิ่นสิไปโจทย์หากัน
มันซ้อน อืม สิเว้าให้ฟังการมาข้าวมันงามบ่เราล้างน้ำหลายๆเที่ยวข้าวเหนียวอะบาดเรามาแช่เราเอาเกลือใส่
เหมาะ
เอาเกลือใส่เราขัดข้าวเราล้างน้ำออก
มันสิบ่บูดบ่
จั่งขาวจั่งงาม
สองสามน้ำเราเอาออกเออบ่แม่นวิตามินเดะเอาออกโลด
เหมาะ
อยู่นำเปลือกข้าวบ่แม่นวิตามินเดะ
อืม
ล้างออกเลยล้างสองสามน้ำขัดมือผือ
ให้มันงามเนาะ
เทสองสามเทื่อบาดเราแช่บาดเอาเกลือมาใส่มันสิอ่อนมันสินิ่มมันสิงาม
อืม
หือ
อืม
เขาบ่แข็งก็ใส่หยัง
บ้า
ลงไปถางป่าไผ่ให้มันแปลนให้เติบทางน้องสาวเพิ่นบ่ฟันให้สายเอ้ยว่า
อืม ข้าวสิบ่บูด มันหาแต่แข็ง
อืม
มันสายบ่ไปถาง
อืมเพิ่นไปถางป่าถางคันแท้น่ะแต่ว่า
อืม
ทางน้องสากับมันน่ะถางแปลนเอิดเติดแต่ว่าฝั่งน้องสายังบ่ถาง
อืม มันคือขยันแท้
มันต้นยากิ้วหลาย
ไผตอนไปหาเห็ด
ขยันเนาะ
มันจักเห็ดมันดีตัว
ข้อยเพิ่นแซ่บผักกะแยงตัวนี้ <laughs> ข้อยข้อยกินแต่ผักกะแยงนะต้มยำเด้
ผักกะแยงแซ่บๆหอมๆเนาะ
อื
<laughs> มันหอมมาโอ้ก็มักมาผักกะแยง
ม
กับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อสดๆนี่พี่น้อง
ตากไว้แล้วสิสิแห้งแล้วมื้อแลงสิกู้ไว้
หน้าโตก็มีบ่
ตากแล้วบ่
อืมผักกะแยงบ้านเราน่ะมันแซ่บ
อืม
แต่ว่าผักกะแยงเขาปลูกอยู่ตลาดมันบ่แซ่บแม่ย่าแล้วมันหอมแนวใดมันบ่คือคือบ้านเราเดะ
อืม
มันบ่หืน
มันเป็นขิวๆสังเกตเบิ่งผักอีตู่เขาปลูกขายคือกันมันมันใส่ยาหลาย
อืม อืม
เอามาใส่แนวกินมันบ่หอมเดะ
อืม
เว้ย
น้ำหลาย
อืมเหมือนผักอีตู่บ้านเราใส่น้อยเดียวก็หอมแม่นบ่ล่ะ
ยาหลาย แม่น
มันเล่นยาหลายคุมื้อนี้
ยาหลายบ่ไหว
พอเวลาเขาเร่งเขาจะขายไว
แม่น
อืม
เขาปลูกขายเป็นแถว
บักพริกบักบัวนี่เอามาใส่ตู้เย็นไว้บ่พอมื้อเปื่อยเบิด
ตกไปเด้อ
เนี่ย
บักกล้วยเด้อพี่น้องบักกล้วยกินกับอันเมี่ยง
<laughs> ตำเมี่ยง <laughs>
<laughs> กินบ่เป็นกินบ่ได้ดอกมันฝาด
เห็นอีตาอันนั้นนะหยังก็เลากินในโทรศัพท์เพิ่นกินตำบักขาม
อืม โอ้มันก็มาสิไหวเนาะ
เพิ่นกัดหมากอิหยังก็กัดหมากหมากหมากผักไทเป็นพรวดๆอืมโอ้เขาว่า
บักขามคาต้น อืมแซ่บ
ไปเห็น
อืมอย่าเพิ่งเว้าอืมทำไมโอ้กินเบิดเป็นตัวแล้วตัวนี้
หม้อมันเด้อน้ำมันหลายยังเด้อ
ไอ้บ่แม่นจักตัว
เอามันถ้าได้กินหมดเป็นตัว
<laughs> เอาให้แม่ใหญ่แหน่ถาม
<laughs> บ่ทันเบิดเป็นตัว <laughs> เอาเนี่ยเป็นตัวนะคะ
ออกมานี่จากงูนี่ไหมล่ะ
ฉันนี่สิกินแขนมันดอกมันคือขวดคือเคียดีแท้
อืม
อ่าเพื่อได้ขวดได้เคียเอาตักเข้ามาอีกแล้วเว้ย
เอามาย่างนี่ขามันมันเนื้อมันนี่เอา
อืม เอาให้กิน
เอ้าแม่กินผู้เดียว
เอาให้เจ้าเด้อเนี่ย
ให้ผู้อาวุโส
มาวัน
ว่า
ให้ผู้อาวุโส
แม่
ตามขัน
คันบ่มาก็บ่ได้กินเนาะ
อืมตามขันนะคะขันสูงสุดกินขามันอืมแซ่บเนาะมันเผ็ดพอดี
ไปก็ไปเอากบมาบัน
หือ
ไปไปเอากบมาไม่ตัวใหญ่แท้
แม่โต
อืมเขาซื้อเขามันงามกบมันคนเอาว่าซั่น
บ่ อืม
กบอันนั้นมันแซ่บ
อืม
คันกบเลี้ยงมันสิเป็นขาวอวกลวกน้ำมันมัน
อืม
อืม
กบเขาไต่บ่
อืม
เมี่ยง
<laughs> ตำเมี่ยงนะคะบ่
ตำเมี่ยงฝาดกลืนบ่ลงบาดพี่น้อง
คิดเห็นพ่อใหญ่ดีแล้วต้มบักหอยแต่ขี้แล้วต้มบักหอยสด <laughs> แต่แซ่บแต่แซ่บแล้วสด มันก็น่ากูสิมาต้มกินคือเราก็น่า
จะว่าคือข่อยบ่ล่ะอีพ่อกับข่อย
<laughs> แล้วก็เอาทัพพีมาสด
โอ๊ยแล้วก็ทัพพีเด้อพ่อ
บาดนี้ มันสดบ่ได้เพิ่นก็จูบบักหอยพร้อม มันก็น่ากูสิเฮ็ดคือเราเมื่อกินเฮือนั่น
กัดก้นเด้อเนาะ
มันมากินแล้วเจ้าของบ่ไปอยู่บ้านโพนทองต้มบักหอยบ่เคยต้มเนาะ
แม่นตั่วเนาะ
บ่คือกันเราพันกินได้มาว่า
แซ่บจ้า
อืม
แซ่บมาก ไผต้องการเมี่ยงสั่งได้เด้อจ้า
<laughs>
ตำพิเศษถูกๆจากโคกละ โคกละจักบาท โคกตำเมี่ยง
มันบ่แม่นว่าตำเป็นครกเด้ตำใหญ่ๆหลายๆรวมเป็นเป็นถุงไปเลยนะแต่กี้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนี้แม่คันมีคนสั่ง
ครกใหญ่ๆตำ อืม
ทั้ง LINE ทั้งเฟซน่ะ
ตามที่จริงว่าอันเมี่ยงนี่บ่
อืม
เอาไปขายเอาเองแม่นบ่ล่ะบาดเฮ็ดชุดละสิบบาทตะกี้แม่นบ่คุมื้อเขาเฮ็ดซาวโลดนะ
อ๋ออืม
มันมันของมันแพงคือว่าล่ะ
อืม
อีจัน
ต้องผสมกันม่วนนี่แม่นบ่
อืมอีจันไหนนี่สิตำสิบบาทเลยได้ละสองบ่วงแต่มันบ่ใส่เครื่องอิหยังคือเรา
อืม
ตำธรรมดาใส่แต่ชูรสมันหวานอื้อเดือ
อืม อืม
ผู้เขาเคยกินนำเราก็ซื้อนำเรามาล่ะบาด
อืม
ผู้เขาเคยซื้อนำจั่งใดเขาก็ซื้อเพราะว่ามันบ่ใส่งา ตำธรรมดา
อืมเจ้าใส่งา
อืม
สูตรใส่งาจ้ะ
แม่ต้นสิหอมเนาะ
หอมตัวนี้กินถือง่ายนี่
บ่ค่อยละเอียดคักเขาเฮ็ดตำบักพร้าว คันซอยละเอียดมันผันเขาจะว่ามันบ่แซ่บ
กินไปนำเบิ่งวิวไปนำพี่น้องพู้น
อืม
แดดจ้ามื้อนี้แดด
เมื่อเขากินเป็นหยังเขาเพิ่นคือเอิ้นไปไว้